อันนี้เจาะเลยครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นกลึงตัดนี่นะครับผมต้องใช้เลื่อยครับเพราะว่าลองเอาขึ้นกลึงกลึงแล้ว ครึ่งวันแม่งก็ไปเสร็จครับ ไปเดี๋ยวเราไปตัดกันเลย ใช้เลื่อยนี่ครับตัด ตัดก่อนครับแล้วก็มากลึงอีกทีครับ
แกนนี่ที่มันออก ราคาแกนด้วยวะ นี่เราย่อ หน่อยเดียวเนาะ
แผงคอเชงครับ กำลังตัด ก่อนกลึงครับก่อนจะกลึงผมจะใช้เลื่อยนี่ตัดก่อน ถ้าเอาไปกลึงเลยอ่ะมันนานครับมันมันบางทีอ่ะผมเคยกลึงครึ่งวันอ่ะครึ่งวันยังไม่เสร็จเลย กว่าจะได้แต่นี้แม่งแข็งจริงครับแผงคอเนี่ย อันนี้เจาะแล้วแกนกลางเจาะต่อไปก็ตัดอันนี้ ใช้เลื่อยตัดนี่ก็โหหนาเหมือนกันครับ โคตรหนาเลยล่ะ อ่าวัดได้ระยะปุ๊บตัดเชิบ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามันตัดนานไหมอันนึงอะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงสามสิบแปดครับ ถ้าเครื่องกลึงอะเครื่องกลึงอะนะ ครึ่งวัน บอกเลยครับ ก็ไม่เสร็จ ที่ผมตัดนะครับแต่คนอื่นจะอาจจะตัดไม่ถึงครึ่งวันนะครับ มีน้องถามผมว่าพี่รับตัดเท่าไหร่ครับผมบอกตัดสองร้อยห้าสิบบาท โอ้เพื่อนผมไปตัดมาต้องหกร้อยครับ เขาอาจจะใช้เครื่องกลึงตัดอย่างเดียวครับมันจะกินเวลาครับ ครึ่งวันหกร้อยครับมันก็ผมว่ามันก็ไม่แพงนะสำหรับผมนะถ้าใช้เครื่องกลึงอะ หกร้อยอะ ครึ่งวัน ค่าไฟค่าสึกหรอเครื่องเพราะว่าแข็งมากครับไม่แพงครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือว่าผมจะใช้ไอ้เลื่อยนี่ก่อนมันก็เลยจะไวนิดนึงครับประมาณ ชั่วโมงน่าจะเสร็จนะ ผ่านไปสิบกว่านาที ได้เกือบครึ่งแล้วครับ ตรงเนี้ยมันมันมันบางแต่มันจะมาหนาตรงเนี้ยอีตรงเนี้ยน่าจะนานอยู่ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ก็ห้าโมงสามนาทีครับผ่านไปกี่นาทีเนี่ยยี่สิบห้านาที ก็ยังไม่เสร็จครับ เนี่ยแหละช้าตรงนี้แหละครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่รีบครับเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อันนี้ก็ออกเยอะนะครับก็คือขี้ปีเนียมนะ ไอ้ขี้ขี้เหล็กไม่ขี้ปีเนียม เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ขาดแล้วโอ้โหสัตว์เกือบถ่ายไม่ทัน ดูเวลาดิขอดูเวลาหน่อย ห้าโมงสิบแปดประมาณสี่สิบนาทีครับต่อหนึ่งข้าง สี่สิบนาที แม่ หมอจะทำนั่นอยู่เกือบถ่ายไม่ทันตอนขาด เสี้ยววินาที สองข้างก็ประมาณแปดสิบนาที ประมาณเกือบสองชั่วโมงครับสั่งด้วยอะไรด้วย
มั่วเดี๋ยวตีมันหัก อย่ามั่วมันมั่วตีมันหัก
ไปเดี๋ยวไปตัดอีกข้างเลยครับ ห้าโมงห้าสิบสองครับ ก็อีกประมาณ สิบกว่านาทีก็น่าจะเสร็จอยู่ครับสิบยี่สิบนาทีครับ แข็งจริงครับแข็งจริงครับใครใครเคยตัดจะรู้ครับว่ามันแข็งจริงๆครับ เนี่ยใกล้เสร็จแล้วครับ มืดแล้ว เนี่ยมืดแล้ว แต่ใกล้เสร็จแล้วละเดี๋ยวนี้มืดไวครับหกโมง หกโมงกว่าๆก็มืดแล้วครับหกโมงสิบนาที อันนี้ตัดตลอดนะครับไม่ได้หยุดเลยนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ถึงจุด จุดขาดแล้วครับจุดขาดแล้ว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง ขาดพอดีถ่ายไม่ทันตอนขาดอีกแม่ สาสต็อปไว้
ตายแล้ว
ต่อไปก็ไปกลึงครับตอนนี้ตัดแล้วไปกลึงอีกประมาณชั่วโมงนึง ระยะประมาณทำงานรวมเจาะด้วยประมาณสี่ชั่วโมง ที่นามีสี่ชั่วโมงสามร้อยห้าสิบบาท แพงไหม ไม่น่าแพงนะเพราะทำเองไม่ได้เห็นคอมเมนต์กันอยู่ อันหน้ายังรออ่ะ อันนี้ตัดเลยครับแล้วก็กลึงไปบ้างแล้วบางส่วนครับอันนี้ผมก็จะมาทำคลิปกลึงต่อเลยครับ
ดูที่แบงค์เลย
อีกนิดนึงก็น่าจะได้แล้วครับ
เช้าเห็นตกสอง ยืนถอดเสื้อ
อีกสักหน่อยนึง
นาวเหรอ แล้วก็จะนอนตั้งโต๊ะหนังเดี๋ยวนอนมา
อ่ะตอนนี้ได้ครับเดี๋ยวผมจะมา อีกทีนึงครับกลึงอีกทีครับเก็บอีกทีครับเสร็จเลยตอนนี้จะได้แหละ
ไม่ได้ว่าอะไรแค่มองเฉย เหมือนร้อนตัวมากเลยรู้ ไม่รู้อะ
โอเค ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปดู นี่ครับ เจาะ เจาะแกนไล่เบา แล้วก็ ตัดน็อตตัวล่าง ตัดนี่ มันก็นี่เห็นเห็นแล้วครับ ช่วยในการ ยุบของโช้คครับให้มากขึ้นครับ รถจะโหลดจะเตี้ยขึ้นครับ ตัดออกไปก็ โช้คของช่วงยุบของโช้คอ่ะมันก็ยุบมากขึ้น แล้วก็จะเบากว่าเดิมครับ เบากว่าเดิมอาจนิดหน่อยครับ แต่ช่วงยุบของโช้คอ่ะ อันนี้เห็นได้เลยอ่ะ เห็นได้เยอะเลยอ่ะ ประมาณนี้ครับ แต่เบามันก็เบานะ เพราะว่าอันนี้มันหนักครับ แล้วมันแข็งด้วย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ